สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่จะขึ้นกระเช้า ซึ่งภูเขาเนี่ยมันเรียกว่าภูเขาหลุยนะคะ ก็คือหลุยมันแปลว่าสมหวัง ก็แปลว่าภูเขาสมหวัง แต่เราก็จะขึ้นกระเช้าข้างบนตรงนู้นเลย เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปพร้อมๆกันนี่แหละ ที่นี่ตอนนี้อากาศหนาวมากต้องใส่เสื้อประมาณ 2-3 ชั้นนะ แต่ยังไม่รวมเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่ง แนะนำว่าให้พวกเราเข้าน้ำก่อน เขาบอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนี่ยเข้าน้ำไม่ค่อยสะดวกหรือไม่ก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เราจะขึ้นกระเช้าแล้วกระเช้าหนึ่งนี้นั่งได้8 คน ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในกระเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิวข้างนอกกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงฝั่งหนึ่งของภูเขาลุยสวยมากข้างหลัง อันนี้ดูก่อน ให้ดูวิวข้างหลัง อากาศคือดีมากอากาศ 17 องศานะคะ ปัจจุบัน อันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าขึ้นไปตรงโน้นได้อีกเนี่ย ก็คือจะเห็นวิวที่สวยกว่านี้ เดินไหวไหมล่ะ
ต้องเดินอยู่แล้ว
ก็เดินเดินนิดนึงนะ เดินตรงโน้นบันไดแล้วก็เจ็ดแล้วก็ข้ามภูเขาทางนู้นสะพานแขวน อันนี้เป็นการเดินนะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นวันเวย์ให้เราเดินไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้เราถ่ายรูปตรงสะพาน พอถ่ายสะพานเสร็จเราก็เดินขึ้นยอดตรงที่ว่ามันเป็นกลมๆจุดเห็นเมืองกุ้ยหลินทั้งเมืองนะคะ360องศาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขากลับเราก็จะ วนมาข้างล่าง ซึ่งเราจะไม่กลับไปทางเดิม เราก็ลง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 เขาบอกว่าทางเนี้ยวิวตรงนี้สวยมาก แล้วเราก็เดินลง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 เดี๋ยวมาเจอที่เดิม โอเค อันนี้ก็คือเราขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อีเฉียงหนูวีก็คือคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา คนมาขอพรแล้วก็ขออธิษฐานเยอะมากดูสิ อันนี้เราก็กำลังเดินถึงปลายสะพานแขวนนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่าสะพานแขวนเพราะอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยนี่ข้างหลังคนเยอะมากนะคะเพราะเรามาก่อน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพีคของเราแล้วก็คือขึ้นบันได เราต้องเดินจากนี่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 แล้วก็ แล้วก็เดิน ซึ่งเราจะต้องขึ้นไปอยู่ยอดเขาตรงนู้น ซึ่งมันไม่ได้ไกลมากแต่มันเหนื่อยค่ะ ตอนนี้บรรยากาศข้างล่างของเราก็คือสวย สวยทั้งสองฝั่งเลยวิวสวยทั้งสองฝั่ง เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยวิวจะสวยมากกว่านี้ ซึ่งเราแค่ต้องทนเหนื่อย ขึ้นไปอีกประมาณ 5-10 นาที ยังไม่ถึงอ่ะ
ยัง
เหนื่อยมากทำเพื่อผู้ชมทุกคนครับผม นี่เมื่อกี้เรามาจากสะพานเมื่อกี้ ถึงยังไม่ถึง เขารับบินโดรนถ่ายรูปให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะ มองรอบๆเป็นวงกลมแล้วกันเพราะว่า มันกว้างมากเดี๋ยวจะพาไปวนๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะแวะเข้าน้ำก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลงไปข้างล่างเนี่ยก็คือเดินลงไปอีกเดี๋ยวเราต้องผ่านสะพานกระจกนะคะ โป้ง
หินหักหัวไม่เป็นไรโอ้โห
โป้ง โอ้ตรงนี้อันตรายเลยอันนี้เราก็กำลังจะเดินลงไปที่สะพานกระจกใครที่ชอบเสียวๆก็ตามมาเลย อันนี้ก็ถึงจะอยู่ชั้นประมาณกลางๆของเขานะแต่วิวก็ถือว่ายังสวยอยู่นะทุกคนขอบเต็มไปหมดเลยประมาณ30,000กว่าลูกพึ่ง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  ก็ตอนนี้ถึงชั้นที่ว่าเป็นสะพานกระจกแล้วนะ เดี๋ยวเขาคงให้ใส่คล้ายๆเหมือนอะไรนะที่หุ้มเท้าเพื่อไม่ให้มันกระจกเป็นรอยละมั้ง เป็นจุดไคลแม็กซ์ของสะพานกระจกนะคะก็ตรงนี้ก็มีคนแบบว่าถ่ายรูปตรงนี้เยอะมากเมื่อกี้เราก็ถ่ายมาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีคนแล้วก็เราก็ค่อยมาถ่ายวิดีโอ ซึ่งตอนนี้วิวคือสวยดู ตอนนี้ทุกคนก็แบบ จัดมุมนั่งหาที่ถ่ายรูปกันนะคะ
มาพิชิตแล้วเว้ยเฮ้ย
อันนี้พื้นก็จะแบบเสียวๆนิดนึง โอ้ยหอบมาก เดี๋ยวจะถอดเสื้อสองชั้นแล้วอ่ะ อันนี้ชั้น3ชุดเนี้ย นะ ตอนนี้เราก็ถึงด้านบนยอดกระเช้าแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะลงกระเช้ากันนะคะ ต่อไปขึ้นเลยดู โอเค ส่วนตัวค่ะนี่เราอยู่บนกระเช้านะครับ ดูวิว สวยงามมาก อันนี้มีกระเช้า ฟิว ดู เว้ยนี่กระเช้าว่างเหรอ
ว่างไงก็คือมันยังไง
กระเช้าว่าง
เลือกขึ้นได้แล้วเพราะว่ามันวิ่งตลอดไม่ได้หยุดไง
มันหมุนตลอด ไอ้กลัวความสูงไม่น่าไม่มาค่ะ
เดี๋ยวเคยกินแล้ว
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ กวาง ที่นี่เราเรียกว่าลู่ลู่แปลว่ากวางค่ะ อันนี้เป็นทางออกคือจะเหมือนขายพวกกำไรตัวเม็ดมันอะมันมีตัวหนังสืออยู่เม็ดละ3ขายเม็ดละ15 บาท
นี่ครับ
เปิดขวดที่1ดีกรีแรงดีมาก เราเรียกมันว่ากุ้ยฮวาเจียวคือ เรากุ้ยฮวาก็มีใส่น้ำตาลให้หน่อยหนึ่งนะ ข้าวเหล้า แล้วก็มีส่วนผสมหนึ่งก็คือกุ้ยฮวาเหมือนกินแล้วก็น้ำตาลทรายขาว เหล้าขาวนั่นแหละ อันนี้เราก็มาถึงภัตตาคาร กินข้าวกันนะมื้อเที่ยง เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้วเราก็ขึ้นดูวิวชื่อว่าเชียงกงซันจะไม่มีกระเช้าไม่มีลิฟต์ไม่มีอะไรเลยคือต้องปีนขึ้นไปเรากะว่าจะไม่ขึ้นขึ้นไม่ไหวอะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านค้าพักอยู่ตรงนี้นะเชียงกงซัน
เราเดินไม่ไหวแล้ว
เราขึ้นไม่ไหวเพราะตอนเช้าโปรแกรมก็คือ ขึ้นเขาดูวิวสวยๆแล้วตรงนี้หนูรู้ว่ามันสวยเห็นแม่น้ำอะไรจังซีเกียงอะไรสักอย่างนี่แหละต้องเดินขึ้น500ขั้นซึ่งมันไม่ไหวมันต้องจัดโปรแกรมไปวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจึงจะเดินตอนนี้เราก็เลยแวะ ร้านค้าเล็กๆนะคะที่อยู่ข้างๆบันไดแล้วก็ซื้อนม
งม
อันนี้ลาเต้ กาแฟลาเต้ซึ่งฉันกินไม่เป็นให้เขา
40 บาท
เอา8 เหรียญ8 เหรียญ
40
คูณ5 40 บาท ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง จุดที่ว่าเดี๋ยวเราจะก่อนจะไปเดินถนนคนเดินทางซีกนู้นนะเราก็มาแวะร้านเป็นเหมือนคล้ายๆบุฟเฟ่ต์ทุกคน บุฟเฟ่ต์ เราจะบอกว่าปกติมัน75 เหรียญแต่ว่าเรามาทัวร์เขาก็เลยให้เรา60 เหรียญเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในร้าน อยากถอดเสื้อขึ้นมาเลย
ทำไมใส่แล้ววะ ก็ได้
จริงเหรอ
ก็ได้
เดี๋ยวไปห้องน้ำ ตอนนี้เรากินอิ่มแล้วนะคะ ออกมาจากภัตตาคารศูนย์บุฟเฟ่ต์เมื่อกี้แล้ว แล้วก็เดินมาอีก50 เมตร ก็จะเป็นเหมือนแบบพวกร้านค้ามีตลาด ย่านคนเดินนะคะ ย่านของขายนะข้างใน มีเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปดูนะ เดี๋ยวให้ดู
ไอ้ไม่เอาล่มมา
ฝนตกอยู่หน่อยหนึ่งตอนนี้หน้าผาก
ถามแม่
เปียกๆแมะ ตอนนี้เราก็在丽江，丽江，去那个好像坐船的走路那边，对对对。เขาถามว่าเสื้อนี้ซื้อที่ไหนนะคะ เราก็เลยบอกว่าอยู่ที่แม่น้ำหลี เพราะเราก็ซื้อตรงทางเข้าแม่น้ำหลี เป็นไงล่ะ ผู้นำแฟชั่นใหม่ของเมืองจีนแห่งกุ้ยหลินนะ เฮ้ย นี่ทางหูลู่นี่หว่า
ใช่
ทางหูลู่ ปัญหาใหญ่เข้ามาแล้วฝนตก หยดมาหลายแม่แล้วเนี่ย ตกหนักมากกำลังจะตกหนัก โอ้ไม่กินเม็ดเบ้งเลยเข้าตา
เฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะ
เฮ้ย ตอนแรกที่เล็งไว้ก็เมียน
เออนี่ก็สวย
นี่อันนี้ต้องซื้อน้ำอ้อยมานะ10 เหรียญ10 เหรียญเท่ากับเงินไทย50 บาทนะคะกับพี่คนหล่อหล่อแหละคนเลยซื้อ ที่อื่นเขาขาย2แก้ว15 บาท เอ้ย15 หยวน ไม่ซื้อกูซื้อแก้วเดียว10 เหรียญซื้อ จะลองชิมดูอยู่ อุ้ยหวานอ่ะอร่อยแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งแล้วเพราะมันเย็นอยู่แล้ว คือสดมากตอนเนี้ยอร่อย แล้วเมื่อกี้เรากินข้าวมานุ่นจะติดแบบว่าต้องกินน้ำมันหวานสักนิดนึง อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ โอ้ยเลิศอะ